เรามาอ่านกอไก่ถึงฮอนกูกันนะคะกอไก่อ่านว่ากอขอไข่อ่านว่าขอขอขวดอ่านว่าขอคอควายอ่านว่าคอคอคนอ่านว่าคอคอระคังอ่านว่าคอ,องงู จอจานอ่านว่าจอชอชิงอ่านว่าอชอ,ช,าอ,าอ,อ,อ,าอชอช้างอ,อ่านว่าชอสอโซอ่านว่าซอชอเชออ่านว่าชอยอหญิงอ่านว่ายอดชะดาอ่านว่าโดอตอปะตักอ่านว่าตถอทอฐาน อ่านว่าถอทอนางมนโทอ่านว่าทอทอผู้เท่าอ่านว่าทอนอนีนอ่านว่านอดอเด็กอ่านว่าดอตอเต่าอ่านว่าตอถอถุงอ่านว่าถอทอทะหอ่านอ่านว่าทอ ทอทงอ่านว่าทอนอหนูอ่านว่านอบอใบไม้อ่านว่าบอปอปลาอ่านว่าปอผอพึ่งอ่านว่าผอฝฟอฟ้าอ่านว่าฝอพอพานอ่านว่าพอฟอฟันอ่านว่าฟอพอสำเพอ อ่านว่าพอมอม้าอ่านว่ามอยอยักษ์อ่านว่ายอรอเรืออ่านว่ารอรอล,ลิงอ่านว่ารอวอหวนอ่านว่าวอสอสาลาอ่านว่าสอสอเรสีอ่านว่าสอสอเสืออ่านว่าสอ หอบอ่านว่าหอลอจุลาอ่านว่าลอออ่างอ่านว่าออหอนกผูอ่านว่าหอ